อาการภายในจิตของข้าพเจ้ารอบของเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ตั้งเวลาไว้ค่ะ80 นาที
มันบันทึกได้ใช่ไหม
เจ้าค่ะมีการบันทึกเสียงอยู่เจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ช่วงรอบของเมื่อเช้าเจ้าค่ะก็มีการตั้งนาฬิกาไว้80นาทีค่ะ แล้วข้าพเจ้าก็กำหนด ดับผัสสะด้วยมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องอย่างเดียวค่ะเพื่อให้องค์นิวรณ์ห้า เขาหลับไปสงบลงไปเจ้าค่ะ ก็พอเริ่มนั่งก็มี ความฟุ้งค่ะ ไปในเรื่องของ ทำอันนั้นยังทำอันนี้ยังอันนี้แบบนี้ค่ะแล้วก็มีความกังวลว่าจะมีใครมากดกิ่งหน้าบ้านค่ะเพราะว่าเป็นสัญญาเดิม ที่คุณพ่อเขาชอบมากดกิ่งแล้วก็มาเรียก ตอนที่นั่งสมาธิอยู่2 วันแล้วเจ้าค่ะ ก็โดนตอนเช้าแบบนี้ค่ะ เขาก็เข้ามาในสมาธิข้าพเจ้าก็ดับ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 ด้วยการเจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอยู่ที่ปลายจมูก เจ้าค่ะข้าพเจ้าก็ กระทำต่อเนื่องจนองค์นิวรณ์ห้าเขาก็มีจังหวะที่เขาสงบลงไปค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็มีสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะพอมาถึงองค์วิตกวิจารเขาก็จะไม่ จะมาเป็นเรื่องๆจะไม่ได้ฟุ้งเหมือนช่วงที่เป็นองค์ของนิวรณ์ห้าเจ้าค่ะความแตกต่าง ก็เห็นว่าเขามีความแตกต่างอยู่แล้วในช่วงขององค์วิตกวิจารเจ้าค่ะก็จะมีอินทรีย์ที่มากขึ้นก็สามารถสำรวมไว้ที่ปลายจมูกเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงค่ะแต่ก็ เร็วบ้างช้าบ้างอยู่ที่อินทรีย์ตอนนั้นเจ้าค่ะแล้วพอมี อะไรเข้ามา ทำให้เพลินอย่างนี้ค่ะ ก็จะช้าลงแบบนี้ค่ะก็จะอยู่ที่องค์ขององค์วิตกวิจาร สำรวมอยู่แต่แบบนี้อยู่แต่ตรงนี้เจ้าค่ะก็ ต่อเนื่องดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมต่อเนื่องต่อเนื่ององค์วิตกวิจารก็ น้อยลงน้อยลงน้อยลงค่ะแล้วก็มีช่วงที่เขา ไม่เกิดองค์วิตกวิจารแค่ชั่วขณะค่ะ แล้วก็ เริ่มมีอาการปวดหัว แทรกเข้ามาค่ะแล้วก็ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะอยู่ที่ปลายจมูกอยู่แบบนี้ค่ะองค์ตัณหาที่คอยกระซิบก็ทำงานข้าพเจ้าก็ สำรวมกลับเข้ามาสำรวมอินทรีย์กลับเข้ามาอยู่ที่ปลายจมูก ก็ทำต่อเนื่องอยู่แต่แบบนี้จนมีธุระเข้ามาก็คือมีคนเขามารับของ มากดกิ่งมา โทรศัพท์สอบถามทางอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ต้องกำหนดออกจากสมาธิก่อนก็ครบ ได้นั่งไป60กว่านาทีเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะของรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ
สาธุ ก็สร้างความเพียรต่อไปนะครับว่าการที่เราสร้างความเพียรก็คือการสะสม เป็นการสะสมเปรียบเสมือน เราจะไปซื้อบ้านหนึ่งหลังเนาะ ก็ต้องทำงานได้ทำงานเพื่อว่าได้เงิน เพราะฉะนั้นการได้เงินก็จะได้ไม่เท่ากัน อินทรีย์สูงก็อาจจะได้ 1,000 บาท อินทรีย์น้อยๆเราต้องมาเลย500 300 150 บาท 20 บาทจนกระทั่งเหรียญบาทเดียว ก็ ไม่ต้องไปสงสัยว่าเราได้เท่าไหร่ นะครับ ได้เท่าไหร่ก็ต้อง พออินทรีย์เขาเต็มก็บริบูรณ์ ท่านก็จะสามารถก้าวผ่าน อาการทั้งสี่ได้นะครับอาการทั้งสี่ภายในจิต เพราะในอาการทั้งสี่ก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับ จากไม่รู้จักกามฉันทะ ที่เขา ส่งสภาวะสมาธิเคลื่อนอยู่ตลอด ก็เริ่มดับผัสสะ จนกระทั่งรู้จักเขาแล้วก็ดับตอนนี้ ในการที่มีการ ฟุ้งมากมาย ลังเลสงสัยมากมายก็เริ่มดับ จนกระทั่งตรงสภาวะนิวรณ์ห้าหายไปเพราะนั้นตราบใดที่องค์สภาวะนิวรณ์ห้ายังไม่หายไป กำลังก็ยังไม่มี แต่การเจริญมรรควิธีก็ไม่มีกำลัง เพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้าจะต้องสงบหรือดับ ชั่วขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกามเรื่องการพยาบาท เรื่อง ลังเลสงสัยเรื่องความฟุ้ง เรื่องความขี้เกียจเรื่องของเขานอนเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้นในองค์ธรรมทั้งหมดเนี่ยคือองค์หลักไปนะ ถ้าองค์หลักทั้งหมดเนี่ย องค์นิวรณ์ห้าทั้งหมด ไม่ได้สงบไปไม่ได้หลับไป ท่านไม่ต้องห่วง องค์วิตกวิจารณ์แล้วก็กำลังไม่พอ ถ้าองค์หลักเนี่ยจบ องค์วิตก ก็จะอ่อนกำลังไปด้วยเพราะว่าอะไรเพราะเชื้อ ของตัณหา ตัณหาที่คอยกระซิบต่างๆก็จะอ่อนกำลังลงไปด้วย ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เมื่อเดินทางผ่านวิชาที่หนึ่งเมื่อเดินทางอาการวิชาที่สองอาการวิชาที่สามอาการวิชาที่ เขาก็จะหมดกำลังลงไปเรื่อยๆเพราะองค์หนึ่งองค์ใหญ่สุด ใช่ไหมครับก็จะส่งผลมา กับองค์วิตก เมื่อเข้าสู่องค์วิตกเนี่ยโอ้ยต้องมาเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่มีผล ถ้าท่านจัดการองค์หนึ่งได้ราบคาบได้จริง รากถอนโคนณขณะจิตนั้นได้จริง องค์วิตกก็มาไปอย่างนั้นแต่ทำอะไรไม่ได้ นั่นหมายถึงท่านมีกำลัง แต่ถ้ามาแล้วท่านไม่ได้เรื่องได้ราวโอ้ยสมาธิเคลื่อนไปกับเขาซะทุกเรื่องซะทุกอย่าง ท่านก็พลาดเขาแล้ว เสียท่าเขาแล้ว กำลังท่าน ไม่มีพอแต่ท่านคิดว่าท่านผ่านมาได้ มันเป็นสมาธิเคลื่อนไงเป็นความคิดไง เป็นวิญญาณที่ตั้งมาแล้วเจริญขึ้นแล้วความอยากของมันต้องลุกขึ้นมี เห็นไหมครับ พอเดินทางมาถึงองค์ปิติ โอ้โห มาเข้ามาสิ สั่งการได้หมดเลย ทั้งมารผู้มีบาป เข้ามาเยื่อยวนได้ทุกเรื่องราว อาการภายในเกิดเต็มไปหมด ไม่ว่าจะหนาวน้ำมูกไหลน้ำลายตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพอง แมลงมาตายมาอะไร เกิดเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่สังเกตคือ จะต้องเกิดน้อยลง แต่ไม่ใช่ไม่มีนะต้องมีของเขาแหละแต่น้อยลงน้อยลงอาการสมมติมา20อย่างอินทรีย์ท่านสูงอาจจะเหลือ5อย่าง3อย่าง2อย่าง นะครับหรือไม่ก็เย็นชาธรรมดา นั่นคือกำลังท่านสูง แก้สังเกต การที่จะมาหลับลูกกลางอากาศก็ไม่เกิดปรากฏ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถ ทั้งหลายย่อมหลับไปสู่ธรรมได้จริง ไม่ใช่สัญญา อย่างที่ผ่านมาเป็นสัญญา แล้วเวลาเขาไหลปุ๊บก็จะต้องผ่านเข้าไปในฌานที่3วิชาฌาน4ไปเจอสุข สุขปุ๊บเนี่ยชื่อว่าสุขนะแต่เป็นเวทนา มันก็คือสุขเวทนาทุกนาทุกวัน ชื่อนะแหมสวยหรูสุข ที่มีรูปเป็นอารมณ์ นี่ไงจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนี่แหละ รออยู่แล้ว อะไรที่ผ่านมาไม่ใช่หรอ ไม่มีจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างมี แต่กายนี้เป็นกรรมเก่า เอาแล้วมาจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างอีกทำไม ตรงนี้เป็นด่านสุดท้าย ที่ท่านจะผ่านให้ได้ เมื่อท่านผ่านได้เมื่อไหร่ อินทรีย์เต็มรอบท่านจะบังคับจิตได้จิตได้ นั้นตรงนี้ท่านจะไม่เชื่อตัณหาที่คอยระลึก ความตื่นเต้นความประมาทความกลัวต่างๆความสะดุ้งไม่สนแล้วเพราะมีกำลัง หมายว่านั้นก็จะรวบรวม อินทรีย์ให้บริบูรณ์ เพื่ออะไรเพื่อจะไปต่อสู้ ในการต่อไป แต่เพราะนั้นพอตรงนี้จะครบอาการทั้งสี่พอครบอาการทั้งสี่ปุ๊บเดี๋ยวก็จะขึ้นอาการใหม่โอ้ยเด็กๆแล้ว ตอนนี้ก็ว่ากันที่กำลังมา ว่ากันที่ความเพียร ว่ากันที่ศรัทธา เพราะนั้นถ้าท่านไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียร ใช่ไหม ไม่สามารถที่จะไปพบ สภาวะที่เป็นสัมปชัญญะ หมายว่าอะไรเพราะก็มีศรัทธามีวิริยะ องค์ต่อไปคือสติเพราะนั้นจะผ่านสติได้ต้องมีสัมปชัญญะก่อน ถ้าท่านไม่มีสัมปชัญญะท่านจะไปไง จะไปเจอสติได้ไงนั่นคือสติของสติปัฏฐานสี่ ที่จะไป ทำให้จิต ตั้งอยู่แล้วก็ไปเข้าสู่จิตตั้งมั่นอันนี้ท่านเดินมรรคอยู่จะเป็นแค่อะไรการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ ก็คืองานในเบื้องต้นงานในด้านกลางงานในที่สุดเพราะนั้นแบ่งเป็นระบบ เห็นไหมครับ เพราะนั้นต้องมีตามสภาพถ้าไม่มีตามจะไป ไม่ได้ แต่เมื่อไปไม่ได้ปุ๊บนิวรณ์ห้าก็มาถล่มกัน การที่จะไปเจริญเมตตา เขาก็ไม่ได้รับสักทีเขาอยากได้เมตตาจากท่านเขาต้องการเมตตาจากท่านก็ไปเจริญให้เขา ก็เจริญไม่ได้อะนิวรณ์ห้าไม่หลับท่านเจริญไปเขาไม่ได้รับ เห็นไหม มีผลเมื่อเขาไม่ได้รับท่านก็ต้องถูกรังควานอยู่ตลอด เขาก็เล่นงานกายสังขารได้ตลอด ถ้าไม่เล่นงานกายสังขารให้เจ็บให้ปวดให้ทำเขาก็เล่น จิตสาวจีสังขารพูดมาก พร่ำรำไปเรื่อย ใช่ไหมแล้วก็ทำให้สมาธิเคลื่อนตลอด เพื่อไปอะไรไปยูทูบ ไปทำให้มันผิดศีลผิดสัจจะ จะได้ไปต่อไม่ได้ นะครอบครองกายที่เป็นกรรมเก่าเขาก็บังคับท่านแหละ แล้วท่านโอกาสที่จะไปบังคับจิตจิตก็จึงไม่เกิดปรากฏ ถูกไหม เมื่อบังคับก็ไม่ได้ไปจัดการก็ไม่ด้านศีลสมาธิปัญญาก็องค์สุดท้ายไม่มีแหละ มีศีลก็มีสมาธิสมาธิแตก ปัญญาสามทันทีแทนที่จะเป็นปัญญาดีปัญญาไวไม่ไว ปัญญาที่จะว่องไว นะ ปัญญาไพบูลย์ปัญญากว้างขวางก็ไม่มี เพราะนั้นศรัทธาวิริยะสติ สมาธิจึงบุบโผล่โผล่เข้าใจยัง ศรัทธาวิริยะ ต้องรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้ถ้ารวมไม่ได้ สติจะเกิดไม่ได้ สติจึงเป็นสติปัฏฐานสี่จะเกิดในการต่อไป แม้แต่ก่อนที่จะเจอสติปัฏฐานต้องไปเจอ สภาวะ สัมปชัญญะก่อนเมื่อเจอสัมปชัญญะเดี๋ยวเขาจะรวมเป็นสติปัฏฐานสี่องค์รวมทั้งระบบ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสติของปุถุชนที่มาทำงานเพื่อให้ได้สติปัฏฐานสี่ นั้นศรัทธาวิริยะสติสมาธิสมาธิจึงไม่มีกำลัง จะมีได้ไงก็สัมปชัญญะอ่อน ไม่รู้จักสัมปชัญญะ ไม่สามารถสร้างสัมปชัญญะ นะ เวทนา วิตกปัญญาที่จะไปทำให้เกิดสัมปชัญญะปัญญาไม่มี เจอเวทนาร้องครวญคราง เจอวิตกทำวิตกไม่ถูก เห็นไหมครับเนี่ยก็อยู่ด้วยกันหมดเลย สัมปชัญญะก็ไม่เกิดไม่เกิดปุ๊บก็ไปทำให้เกิดสติปัฏฐานสี่ซึ่งจะเดินทางไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นองค์ปัญญาที่จะมีกำลังก็ไม่มี
คนไปเอง เจ้าแผ่น
เข้าใจไหมอย่างนี้ตั้ง
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ของเราขาดตรงไหน
ของข้าพเจ้าก็คือการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ทั้งกลางคืนและกลางวันตรงนี้เจ้าค่ะ
ก็รู้แล้วก็แก้ไขนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่จะต้องต่อเนื่องเพราะไม่ต่อเนื่องความเพียร ไปกลับก็จบเลย เพราะนั้นต้องต่อสู้เข้าไปเพราะว่า ไม่มีอะไรยิ่งกว่าเลย เป็นข้อพิสูจน์ ครูบาอาจารย์ก็บรรลุไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาที่ท่าน คุณธิดาแล้ว
เจ้าค่ะ
นะครับ ท่านชลิต
น้อมกราบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ต้องเริ่มขึ้น สาธุ นะครับเพราะฉะนั้นธรรมนี้ก็จะเป็นธรรมที่ต่อเนื่องกัน ต้องส่งผล กับผู้ที่ปฏิบัติจริง ก็จะเกิดผล ท่านอาจารย์จีนาก็ ตั้งแต่ปฏิบัติมาก็ครบ7 ปีพอดีก็ บรรลุสูงสุด ใช่ไหมจากการบรรลุสูงสุดที่จะเข้ามัชฌิมาเข้าสู่ กายคตาสติที่แท้จริงที่สุดแห่งทุกก็ยังต้องเรียนต่อ ไม่ใช่ว่าจบแล้วจบเลยไม่ใช่ยังจะต้องเรียนรู้ในสภาวะที่เป็นที่ธรรมที่แท้จริงแล้ว แม้ที่เรียนกันอยู่นะ เป็นสภาวะ นี่ท่านกำลังเรียนสภาวะที่เป็นอาการภายในจิตเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเดินทางถึงองค์วิมุตติเท่านั้นเองนะ นี่คืออาการภายในจิตที่บรรลุณขนาดจิตเองนะ แต่เนี่ยครูบาอาจารย์เดินทางตรงนี้ปุ๊บจะต้องบรรลุในที่ธรรมเพราะบรรลุในที่ธรรมแล้วทีนี้เหมือนกับเป็นภาคปฏิบัติ เนี่ยพอบรรลุในที่ธรรมปุ๊บ งานในเบื้องต้นงานและท่ามกลางงานในที่สุดนี่คือในที่ธรรมแต่ทีนี้จะเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ที่แท้จริง เห็นไหม การเข้า สติปัฏฐานสี่ที่แท้จริงการเข้ามัชฌิมาที่แท้จริงที่เต็มระบบ และทรงฌาน และไม่ได้ทรงฌานก็คือมีในไม่มีไม่มีในสิ่งนี้ จะอยู่นั่นอีกระบบหนึ่งนะ นั่นเป็นระบบสูงสุด การกระทำที่สุดทุกตา การกระทำนิพพานในแจ้งเรื่องอมตะเห็นไหมเขาจะมีระบบของเขาหมด นะเพราะนั้นไม่ได้ไกลเกินเอื้อมถ้าไกลเกินเอื้อมท่านอาจารย์นฤมลจะทำไม่ได้เลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่าง ต้อง ทำได้ ตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์ ก็รับสั่ง นะครับรับสั่งเลยสอง นะครับ มนุษย์ทำได้และการบรรลุธรรมต้องบรรลุที่มนุษย์ ไม่ใช่บรรลุ กันข้างบนข้างล่างกันไหนโง่หมดไม่ใช่ ทุกอย่างต้องจบที่มนุษย์ มนุษย์เป็นแกนกลาง ไปทั้งโลก นะครับไปทั้งสวรรค์ไปทั้งพระนิพพาน ไปทั้งนรกในการเปรตวิสัย นะ มันเข้าใจผิดกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็สร้างความเพียรต่อไปนะครับสู้ต่อไปซึ่ง ไม่ได้มีอะไรยากเลย ถ้าเอากันจริงๆแต่เอาไม่จริงอย่างเดียว หลุด หลุดหลุดหลุด สมาธิสั้นหลุดหมด เพราะฉะนั้นศรัทธาจึงต้องไม่คลอนแคลน ไม่หวั่นไหวต้องอยู่กับพระองค์ 100% นะครับ นั้น มนุษย์จึงเป็นประเภทเดียวที่สอนได้ ง่ายที่สุด และบรรลุเร็วภายในภพ เห็นไหมภายในภพชาติที่มีชีวิตอยู่อันสั้น ไม่ถึง100 ปี หรือเฉลี่ยที่100 ปีเท่านั้นเอง เห็นไหมแต่เทวดาอายุยืนยาว นะ ผมอายุยืนยาวทั้งเทวดาทั้งหมดสัตว์นรกยิ่งยาวเลย นะครับก็ต้องถูกจองจำได้รับโทษทัณฑ์มากมาย มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีคำถามเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะก็
เชิญ
พอเวลาได้รับองค์ธรรมจากท่านอาจารย์แล้วเจ้าค่ะก็จะมีสภาวะโล่งโปร่งเหมือนไม่เคยได้รับมาก่อนเนี่ยเจ้าค่ะ ก็คือมันทิ้งช่วงนานอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์ ที่จะได้รับธรรมจากท่านอาจารย์อย่างเงี้ย ช่วงที่ไม่ค่อยได้รับธรรมก็จะหลุดค่ะท่านอาจารย์
นั้นสิ่งที่แก้ไขคือท่านต้องแก้ไขด้วยตัวท่านเอง เพราะเป็นสัญญาพอเป็นสัญญาปุ๊บสัญญาก็จะมีความรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ให้สัญญานี้ทำงานเพราะเป็นสัญญามาร ต้องใช้สัญญาพระอริยะสัญญาพระอริยะคือ ดับอย่างเดียว ไม่สน ดับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไม่สนดับเท่านั้นดับให้ถูกต้องตามระบบ จะเกิดสัญญาพระอริยะ แต่ถ้าสัญญามารปุ๊บ จะต้องเฝ้าดูโทรศัพท์เฝ้าดูจ้องดู คอยติดตามคอยถามหาคอย ทดสอบหรือตามการเคลื่อนไหวของครูบาอาจารย์ นะครับ หรือทำอะไรก็ ไม่ได้อยู่ในระบบ นะครับนั้นถ้าเป็นสัญญาพระอริยะเขาจะไม่สนใจหรอก มีธนาเกิดก็เกิด จะเจ็บก็เจ็บจะเป็นอะไรก็เป็นไม่สนใจทำดับอย่างเดียวอยู่ที่สำรวมจริงๆอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้น งานก็ทำไป เอามาถึงก็ทำไปกลางคืนก็ทำหน้าที่คุณภรรยาคุณสามีไป ใช่ไหมเช้าก็ทำหน้าที่ของกิจการงาน เป็นลูก มวลมีเพื่อนฝูงญาติเลยก็ทำหน้าที่กันไปพร้อมๆกันไปหมด นะครับ สภาวะต่างๆก็ดับให้หมด อะไรขึ้นมาดับอะไรขึ้นมาดับไม่ว่าจะมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ใช่ไหมเขายังมาในสมาธิรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เห็นไหมภายนอกนี่ดับอากาศเฉยๆนะ อันนี้เห็นจะสัมผัสได้จะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เก็บไว้ในธรรมารมณ์ พอท่านไปทำสมาธิปุ๊บขึ้นมาเลยรูปแสงสีเสียง ใช่ไหมมาหมด รูปเวทนาสัญญาสังขารเพราะฉะนั้นเขาทำหน้าที่ของเขาตลอดเขาไม่เคยบ่นเลยนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตบ้างมโนมวิญญาณบ้างเขาก็ไม่บ่นเขาไม่สนใจเขาทำเขาอยู่งั้น แต่สัญญาพระอริยะที่สร้างขึ้นได้เมื่อไหร่ ที่ท่านสร้างได้ถูกต้องเขาก็ไม่บ่นเขาก็ต่อเนื่องเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาหยุดปุ๊บ มีผลกับเขาทันทีเขาต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ ถึงไม่เริ่มต้นใหม่ก็ใกล้เคียง อินทรีย์ที่กำลังดีๆอยู่ พอไปสนใจพวกนี้พอหลุดไปพวกนี้เพลินไปพวกนี้เริ่มต้นใหม่ ถ้าไม่เริ่มต้นใหม่ก็ใกล้เคียง ที่มันจะหมดสภาวะ เห็นไหมครับ นี่คือสัญญามารเพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นสัญญาพระอริยะ สัญญาพระอริยะเป็นไงล่ะ ก็ดับไงมีความตั้งใจ นะครับการปฏิบัติต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องครูบาอาจารย์บอก1 1 2ก็คือ2 3คือ2 3ก็คือ3ไอ้ทำอะไรก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าครูบาอาจารย์ไม่มา ก็ไม่ต้องไปสนใจดับอย่างเดียวไม่ต้องไปเฝ้า เมื่อไหร่จะโทรมา คุยกับท่านนู้นแล้วเดี๋ยวเมื่อไหร่จะโทรกับเรา จ้องดูเฝ้าดูไม่ต้องถ้าทำอย่างนั้น บททดสอบก็ไม่มีประโยชน์ เนี่ยทุกอย่างเป็นการทดสอบ สภาวะให้แข็งแรงให้แข็งแกร่งแล้วก็ ผ่านเป็นลำดับลำดับ นะครับ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ทุกท่าน เดินทางแบบท่านเหมือนกันแหละแต่เมื่อก่อนนี้ท่านอาจารย์แล้วผมก็เช่นกันก็เฝ้าดูจ้องดู เหมือนกัน แต่ท่านอาจารย์ทุกๆองค์ก็เช่นกันก็เดินทางมาแบบเดียวกันก็เฝ้าดูจ้องดูแต่ต้องฝืนต้องสู้ ต้องดับ นะ ท่านอาจารย์บางท่านก็คิดถึงคิดถึงทั้งนั้นแหละ ทำไมคิดถึงได้ไงของดี ไม่ของเสียของเสียก็ไม่คิดถึง ของจริงถึงคิดถึงก็ถูกแล้วไม่ได้ผิดแต่ต้องดับ ดับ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 คิดถึงดับคิดถึงดับคิดถึงดับ ก็ถูกแล้วก็ไม่ได้ผิด ใช่ไหมครับแต่ต้องดับให้หมด นั่นก็เป็นอะไรสัญญามาร เราต้องการให้ออกจากระบบต้องการให้ออกจาก จึงทำให้ เกิดความโหยหวน ติดตึกติดตามตรองใจ ไม่รู้ลืมติดอยู่อย่างนี้ก็นี่ก็ทำพระองค์ไม่ใช่ไม่ใช่นะทำ ยิ่งทำนี่คือทำชั้นสูงเลยนะ ติดตึกติดตามตองใจ ใช่ไหม ไม่ว่าอะไรก็ติดตึกติดตามแล้วเป็นทุกท่านอาจารย์ไม่เป็นหมด ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เราอะ เวลาเราปฏิบัติไม่มีใครสอนเลย แล้วเราจะไปคิดถึงพระเจ้าเหลือเกิน เราก็ทำไม่ได้ โอ้ยเมื่อไหร่พระเจ้าจะมาเสด็จไม่รู้เรื่องมาบอกคติไม่มีเลยมีแต่พระธรรม เห็นว่า แต่ท่านมาเจอเราเป็นๆอยู่เลยยังคุยได้สนทนาได้เราจะไปสนทนาจะไปคุยกับใครล่ะ เราก็ต้องทำของเรา ใช่ไหมพอบรรลุแล้วก็เทียบเคียงเอาตอนนี้เราอยู่ตรงไหน แล้วพระสูตรอยู่ไหนก็ไม่เคยเห็นพระสูตรไม่เคยเรียนธรรม แต่มีความยากลำบากกับท่านอาจารย์ทุกท่านนะ ทุกพระองค์เลยพระองค์นี้มาเรียนเนี่ยโอ้ได้ทำจากเราหมดแล้วแต่เราล่ะต้องสืบค้นเองอะไรเองหมดทุกอย่าง น่าสงสารกว่าท่านไหม ใช่ไหม เดี๋ยวบอกว่า ตาดีบุญดีบ้าง เหมือนกันท่านก็มีทั้งนั้น ใช่ไหมแต่คนละหน้าที่เฉยๆไม่เป็นไรก็สู้กันแต่ว่ากันเรื่องการต่อสู้ ว่าจะต้องสู้กันไป ไม่ยอมแพ้ ไม่อดควร ทำต่อไป สิ่งที่ท่านทำก็จะได้ผลในอนาคต แต่มาก็จะมีผลในอนาคตเหมือนท่านอาจารย์ นฤมลท่านก็ร้องไห้ฟูมฟายออกจากการเดินมรรคก็ไม่รู้กี่รอบแล้ว จนกระทั่งสุดท้ายท่านไปป่วยผ่าตัด เจ็บ อันตายก็เกิดสภาวะระลึกรู้ขึ้นมาเข้าใจแล้ว จึงดับผัสสะต่อเนื่องทำตาม ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย เนี่ยท่านบุญนิดาก็ควรจะทำแบบนี้บ้างนะ
เจ้าค่ะ
จะได้ปรับเปลี่ยนบ้าง เอาให้จริงจังจริงจังบ้างไม่ใช่3 วันดี4 วันไข้7 วันเดินหน้า1 วันถอยหลัง วันนี้เพลียไม่เอาแล้ว วันนี้งานเยอะ ใช่ไหมวันนี้ธุระยุ่งวุ่นวายไปหมด ก็ถ้าทำอย่างนั้นมันไม่จบ เข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มีคำถามไหม
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะเคลียร์แล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
ดูต่อไปดูต่อไป ดูต่อไปครับสาธุสวัสดีครับ
น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ